สวัสดีวันที่ 18 มีนาคมนะคะ ข่าวแรกที่จะมาอ่านเกี่ยวกับเรื่องเศร้านะคะ ได้มีเหตุสลดที่ค่ายลูกเสือนะคะ เด็ก 15 เนี่ยหายออกจากฐานนะคะ ก็ได้พบเป็นศพนะคะ เผยถูกบังคับให้มุดน้ำนะคะ จมน้ำบริเวณหนองน้ำหลังวัดบ้านนาค้อนะคะ ตำบลกุดโดนนะคะ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ค่ายลูกเสือเนี่ยบอกว่ามีเด็กวัย 15 เนี่ยหายตัวไปจากฐานหนีสงคราม ก่อนพบเป็นศพจมน้ำภายในหนองน้ำหลังวัดนะคะ ลึกประมาณ 3 เมตร สอบถามเพื่อนผู้เสียชีวิตทราบว่าโรงเรียนจัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ พานักเรียนทำกิจกรรมเข้าฐานโดยมีครูบังคับให้ฝึกนักเรียนทุกคนนะคะ ลงไปมุดในหนองน้ำหลังวัดบ้านนาค้อนะคะ ใกล้เคียงกับโรงเรียน ใกล้ๆ กับโรงเรียนนะคะ ซึ่งโดยฐานดังกล่าวเนี่ยมีไว้ให้นักเรียนลูกเสือเนี่ยมุดน้ำใช่ไหม หลังจากนั้นเนี่ยคือก็โยนก้อนหินสมมุติว่าเป็นระเบิดนะคะ โดยไม่มีอุปกรณ์เตรียมไว้ช่วยเหลือ ซึ่งผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่อยากลงไปในน้ำนะคะ เนื่องจากว่ายน้ำไม่เป็น พยายามหลบเลี่ยงไม่เข้าทำกิจกรรมฐานนี้ ขณะเกิดเหตุคาดว่าครูให้ลงฝึกมุดน้ำเหมือนที่เพื่อนลูกเสือคนอื่นทำนะคะ แต่ไม่มีใครเห็นจึงจมน้ำเสียชีวิตนั่นเองนะคะ เรื่องนี้ต้องถูกสอบสวนนะคะว่าครูคนใดเป็นคนบังคับให้เขาลงไปในน้ำนั่นเองนะคะ ก็เกิดเหตุสลดขึ้นมานะคะ เรื่องนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มากมายว่าการฝึกเข้าค่ายลูกเสือจำเป็นถึงขนาดนี้เลยหรือนะคะ มีข้อเสนอที่จะให้มีการเลือกที่จะเรียนไหม หรือจำเป็นต้องเรียนไหม และต้องมีการปรับปรุงและแก้ไขอย่างไรนะคะ เรื่องนี้ต้องสอบกันให้ดีๆ นะคะ ชีวิตของเด็กอายุ 15 สงสารคุณพ่อคุณแม่มากนะคะ ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะคะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ไปถึงข่าวต่อไปนะคะ มติรัฐสภานะคะ โหวตคว่ำบาตรวาระที่ 3 จบแล้วแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ ได้เสียง สว แค่สองคนนะคะ คือขนุนรู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีทางแก้ไขได้เลยนะคะ ตราบใดที่ประยุทธ์ยังอยู่ในตำแหน่งนะคะ เพราะประยุทธ์นั้นได้ฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญโจรขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็จะอยู่ยาวจน 20 ปียุทธศาสตร์ตามที่มันพูดนะคะ ประชาชนต้องลุกขึ้นมาสู้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าไม่มีใครแก้รัฐธรรมนูญได้แล้วนะคะ แล้วก็ไม่มี สส คนใดนั้นช่วยได้เท่ากับตัวของเราเองแล้วนะคะ อันนี้ก็มาพูดให้เป็นข้อคิดแล้วกันนะคะ แต่สำหรับขนุนอยากให้ทุกคนสู้แบบสบายๆ ใจเย็นๆ นะคะ ลองคิดว่าตัวเองเป็นปลวกนะคะ ปลวกแต่ละตัวเนี่ยช่วยกันกัดกร่อนเสาไม้ สักวันเสาไม้มันก็จะผุกร่อนแล้วก็ล้มลงมาเองนะคะ เชื่อขนุนนะคะ ค่อยๆ กัดมันแม่งทุกวันเลยนะคะ อย่าเหนื่อยนะคะ อย่าวิ่งไปเร็ว แล้วก็อย่าหยุดแค่นั้นเองนะคะ ไปดู ข่าวต่อไปนะคะภูมิใจไทยนะคะ ภูมิใจไทยเนี่ย คือตีเนียนมากแล้วก็ปาหี่มากเลยนะมีการแถลงบอกเหตุผลที่เลือก walk out นะคะไม่ร่วมโหวตร่างรัฐธรรมนูญวาระ3พร้อมขอโทษประชาชนที่ไม่สามารถดันรัฐธรรมนูญให้บรรลุเป้าหมายตามสัญญาได้ สำหรับขนุนในพรรคนี้เนี่ยเป็นพรรคที่เหยียบเรือสอง แคมนะแล้วก็เป็นพรรคที่งูเห่าทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นงูเห่าฝ่ายรัฐบาลแล้วก็งูเห่าฝ่าย ค้านนั่นเองนะคะสำหรับขนุนพรรคนี้อันตรายกว่าพรรคประชาธิปัตย์เยอะค่ะ คิดกันดีๆนะคะ พรรคนี้ไม่ใช่พรรคธรรมดานะคะสุดยอดเล่ห์เหลี่ยมแล้วก็ปาหีแล้วก็กระแดะตอแหลสุดๆเลยค่ะ พรรคนี้ไม่ควรมีที่ยืนในครั้งต่อไปทุกสสที่มีชื่ออยู่ตอนนี้นะคะ หัวหน้าด้วยผู้เกี่ยวข้องด้วยนะคะจัดให้หมดนะคะรอบต่อไปเพื่อนๆจำไว้นะคะภูมิใจไทย อ่ะไปดูข่าวต่อไปนะคะราชทัณฑ์คลายปมตรวจโควิดราชกลางดึกต้องใช้เวลาเตรียมชุด PPE ระดมแพทย์นะคะอันนี้ก็เป็นข้อแก้ตัวชนิดหนึ่งนะคะมันเป็นไปไม่ได้ค่ะต้องมาตรวจโควิดตอนกลางคืนนะคะคิดไม่ดีไม่ร้ายใครๆก็รู้นะคะแม้แต่กระทั่งทางเกาหลีใต้องค์กรมนุษยชนเนี่ยของเกาหลีใต้เนี่ยก็ต้องออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลไทยนะคะ ระวังไว้ให้ดีเรื่องการกระทำแบบนี้ในยามวิกาลในคุกกับ กลุ่มของ ผู้เรียกร้องสิทธิเสรีภาพที่ถูกจับกุมแล้วไม่ได้ประกันตัวเพราะทั่วโลกนั้นก็จับจ้องอยู่นะคะเรื่องแบบนี้ยังมีการออกมาแถอีกนะคะนี่แหละค่ะประเทศไทยมันจะเข้ายุคเผด็จการแบบ 100% แค่กระแดะตอแหลใน ภาพของความเป็นประชาธิปไตยแค่นั้นเองอะค่ะ ทั่วโลกเขารู้ค่ะเขาไม่ได้โง่ค่ะ มีพวกสลิมอะไม่รู้นะคะ เพราะมันโง่ โอเคไปดูข่าวต่อไปกันเลยนะจ๊ะ จับอีกแล้วนะคะคดี112โดยที่ศาลก็ไม่ให้ประกันตัวนะคะ ฟ้าพรหมสอนนะคะในชั้นการสอบสวนคดี112นะคะไม่ให้มีการประกันตัววันหลบหนีและทำซ้ำเติมนะคะดูเอาค่ะเอาเข้าไปนะคะยิ่งเสื่อมยิ่งมีคนเกลียดมากขึ้นนะคะ เราก็จะเป็นปวกค่อยๆกัดมานะคะเดี๋ยวก็มีปวกมาเพิ่มช่วยกัดอีกทีนึงค่ะเดี๋ยวเสามันก็ล้มลงมาเองนะคะ แทะมันแม่งทุกวันเลยค่ะค่อยๆแทะไปนะคะ นี่คือการต่อสู้ของขนุน โอเคไปดูข่าวต่อไปนะคะชูวิทย์เนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าแกติดคุกมาเคยติดคุกมาแล้วแกก็รู้เรื่องในคุกดีนะคะซึ่งชูวิทย์เนี่ยก็บอกว่าเตือนเรือนจำอย่าทำอะไรแปลกๆขนาดนักโทษตายกลางดึกยังไม่เปิดห้องขังเนี่ยค่ะ ชูวิทย์บอกเลยนะคะเนี่ย ความชั่วร้ายความอัปยศของผู้คุมขังและก็คนที่เกี่ยวข้องในราชทัณฑ์นะคะ ไม่ได้ สวยหรูอย่างที่คิดนะคะชูวิทย์ก็ออกมาเตือนแล้วนะคะอย่าทำอะไรแปลกๆนะเพราะเหตุการณ์แบบนี้ที่เขาผ่านมานะคะมีคนตายในคุกเนี่ยกลางดึกเนี่ยยังไม่เปิดห้องขังเลยนะคะภาษาอะไรคนเป็นๆจะเปิดห้องขัง เนาะงง โอเคนะคะไปดูข่าวต่อไปนะคะอ่ะข่าวสุดท้ายนะคะข่าวนี้จะยาวๆหน่อยนะ จริงๆเดี๋ยวจะอ่านสั้นๆให้แล้วกันนะคะพบ91โครงการนะคะเกี่ยวกับม้าทรงพระองค์นะคะงบ107ล้าน ตั้งแต่ขนย้ายไปกับฝรั่งเศสนะคะค่าอาหารค่าก่อสร้างอาคารคอกต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดลิงก์มาอ่านเลยนะ ว่ามันมีอะไรบ้าง คือตั้งแต่ทั้งหมาทั้งม้านะ ม้านี่ก็คือเป็นอะไรที่อยู่ใน list ล่าสุดนะคะจริงๆมันเป็นของหมา นะ เนี่ย มันมีอะไรบ้างเอ่ย เขาบอกว่าเมื่อ17 มีนาคมคือเมื่อวานนี้นะคะ เขาบอกว่ามีโซเชียลเน็ตเวิร์กนำเอกสารประมาณงบประมาณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ได้รับการประกวดราคาจ้างก่อสร้างจ้างเหมาปรับปรุงห้องประทับ ห้องทรงงานและห้องสุนัขทรงเลี้ยงจำนวน1งานด้วยวิธีการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์นะคะในเดือนมกราคมปี 63 โดยงานนี้มีราคาราว20 ล้านเศษๆโดยเฉพาะข้อมูลติดเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนขนาด 2,000 BTU 24,000 BTU 3 ชุดนะคะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะจนเกิดวิพากษ์วิจารณ์ทั้งใน Facebook แล้วก็ Twitter แล้วก็รวมทุกอย่างเนี่ยมันก็คืออย่างที่107ล้านกว่าๆนะคะมีโอ้ยมันเยอะแยะมากมายเขาบอกมัน91โครงการใช่ไหมคือหนูจะยกตัวอย่างอย่างเช่น จ้างเหมาขนย้ายม้า ทรงประจำพระองค์เนี่ย2ตัวนะ โดยวิธีพิเศษเนี่ย2ล้านกว่าๆนะคะตัวเลขก็คือ 2,199,000 บาทนะคะเมื่อช่วงปี58นะคะ แล้วก็มีย้ายอีกนะคะ2ตัวเหมือนเดิมนะคะช่วงปี59นะคะก็ราคา 2,350,000 บาทนะคะแล้วก็ซื้อสปสายสอะไรก็ไม่รู้ของมันนะคะระบบวิทยุเครือข่ายสื่อสารสำหรับหน่วยงานม้าทรงประจำพระองค์อย่างนั้นอย่างนี้งบประมาณนี้ 7,982,000 ปี59นะคะ แล้วก็จ้างเหมาขนย้ายม้าอีกแล้วนะสำหรับ3ตัวนะจำนวน1รายการเนี่ย ราคา300,000 เอ้ยไม่ใช่ 3,298,500 บาทปี59เช่นกันนะคะ แล้วก็ประกวดราคาซื้ออาหารทรงอาหารม้าประจำพระองค์นะ 2 ล้านบาท แล้วก็จ้างก่อสร้างอาคารคอกม้าประจำพระองค์อีกนะ ในของกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์นะ อยู่ที่กรุงเทพนะคะ 12,761,700 บาท ปี 61 นะ แล้วก็จ้างเหมาขนย้ายม้าประจำพระองค์อีกแล้ว สองตัวนะคะ จากสหรัฐฝรั่งเศสกลับราชอาณาจักรไทยในราคา ยกเว้นค่าอาหาร ค่าศุลกากรอะไรต่างๆ เนี่ย รวมทั้งหมดเนี่ย 2,350,000 ปี 61 จ้างเหมาขนย้ายอีกแล้ว <laughs> สองตัว เอ้ย มันตัวเดียวกันเปล่าวะ อะ จากราชอาณาจักรไทยไปสหรัฐฝรั่งเศสโดยวิธีเฉพาะเจาะจงนะ ในปี 61 เหมือนกันนะ ก็ 2,350,000 นะ ขนย้ายอีกแล้ว <laughs> ช่วงปี ม้าหนึ่งรายการหนึ่งตัวนะ ขนย้ายไปแล้วจากไทยไปฝรั่ง จากไปสหรัฐแล้วก็ฝรั่งเศสนะ รวมประกันทั้งหมด รวมทุกอย่างงบก็ 1,175,000 บาท ปี 61 เหมือนกันนะ แล้วก็ซื้ออาหารสำหรับม้าส่วนพระองค์อีกหนึ่งรายการ ช่วงปี 62 2 ล้าน แล้วก็จ้างขนย้ายอีกแล้วนะคะ เพิ่มเติมจำนวนสองรายการสองตัว ม้าสองตัวโดยวิธีการเจาะจงอย่างบึ๊บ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  ปี 62 4,700,000 นี่คุณหนุนอ่านพอข้าว มีอีกสองตัว อ่านต่อ อ่านต่อ จ้างขนย้ายอีกแล้วนะ สองตัวจากสหรัฐฝรั่งเศสกลับไทยนะคะ ในราคายกเว้นค่าอากรทางศุลกากร อุ้ยตาย ภาษีไม่จ่ายนะ เขาเรียกให้ยกเว้นเนี่ยคือภาษีไม่จ่ายนะ 2,350,000 อันสุดท้าย จ้างเหมาขนย้ายอีกแล้วหนึ่งตัว หนึ่งรายการสองตัวนะคะ จากราชอาณาจักรไทยไปสหรัฐฝรั่งเศส อ้าว โอ๊ย มีแต่ของฝรั่งเศส ใครอยู่ฝรั่งเศสเนี่ย นะ ชอบขี่ม้าเนี่ยนะ รวมราคาประกันโดยวิธีเฉพาะเจาะจงนะ อย่างนั้นอย่างนี้ 2,300,000 นะ ช่วงปี 62 อ่ะ แค่นี้ มันมีแค่นี้นะคะ แล้วก็มีเอกสารแนบ หนูก็ไม่ได้ให้มาโชว์ให้เห็นนะคะ ว้าย ตายแล้ว ขนไปขนมานะคะ เสียงบประมาณนะคะ ทำไมไม่ประจำอยู่ที่นู่นเลยนะ จะขี่ทีก็ลำบากภาษีเหลือเกินนะคะ แถมเข้ามาก็ไม่ได้จ่ายภาษีอีกนะคะ ยกเว้นศุลกากร โอเค หมดละข่าว เจอกันจ้ะ